ตัดท่อเหล็กกัลวาไนซ์2 นิ้ว เพื่อเอาไปทดสอบ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกับตัวเครื่องบาก ตัวเครื่องบากตัวนี้นะครับ ใช้งานร่วมกับตัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าควบคุมด้วย จะเป็นสวิตช์เท้านะครับ ถ้าเรากด ปั๊มก็จะทำงานนะฮะ ทีเนี้ยเวลามันบากมันจะบากได้ทีละฝั่งนะครับ การใช้งานตัวนี้ควรที่จะติดตั้งในลักษณะ ให้มันคว่ำลง ลักษณะนี้นะครับ แต่เนี้ยเราทำเพื่อทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนๆก่อน สาเหตุที่คว่ำลงก็เพื่อว่าเวลาที่มันตัดบากไปปุ๊บเนี่ย มันจะคายเศษเหล็กที่บากเนี่ยให้ตกลงไปข้างล่างนะครับ ก็คือข้างล่างให้โป่ง ตัวนี้ก็คือยึดกับผนังหรือว่าเสาอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานครับ ใส่เข้าไปนะครับ คราวนี้มันบากได้ทีละฝั่งดังนั้น เราจะต้องมีการมาร์กไว้ก่อนนะครับ2 จุด ก็คือให้มันตรงกับขีดนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน นะฮะ เดี๋ยวเราได้สลับมา กดสวิตช์ เรียบร้อยครับ กดอีกข้าง เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็กลับด้านนะครับ อันนี้ก็ให้มันตรงกับอันนี้นะครับ ที่เรา นี่ฮะ กด ไม่ต้อง นี่ครับ คราวนี้ก็จะเชื่อมง่ายขึ้นครับ บากเพื่อให้เชื่อมง่าย โอเคเครื่องทำงานปกติพร้อมจะส่งครับ